อุ้ยทำอะไรอะเธอ
อ่านบทละครค่ะป้าเมื่อคืนหนูถ่ายรายการเลิกตีห้าตาหนูแดงไปหมดแล้วค่ะ
เออแต่ตาเธอแดงนี่หยุดเดี๋ยวนี้ขยี้ตามากปั๊บเสี่ยงต่อการติดเชื้อกุ้งยิงแล้วก็ตาแห้งเหลือหลังป้ามีตัวช่วยตัวนี้มาให้จ้ะ
ค่ะ ฮะ จริงเหรอ ป้าหนูใช้อยู่พอดีเลยค่ะ
นี่คือ Ocusoft Lip Scrub
ใช่
Plus
เขามีแบบแผ่นแล้วเหรอปกติหนูใช้แบบขวด
แบบขวดฉันก็มีจ้ะจริงๆ Ocusoft Lip Scrub Plus ตัวนี้เนี่ยทำความสะอาดขอบตาระหว่างวันลดสิ่งสกปรกไม่คันไม่ระคายเคืองแล้วก็ขอบตาสะอาด
อืม ไม่มีอะไรอุดตันด้วยมันสบายตาแล้วก็ตาไม่แดงด้วยวิธีใช้เนี่ยง่ายมากแค่ฉีกดึงน้องออกมาอย่างนี้เอานิ้วมือวางลงอย่างนี้นะพันพันพันดึงตาขึ้นแล้วก็นี่เช็ดตั้งโคนตาถึงหางตาแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งเหรอสลับโลดจ้ะ
สลับ สลับโลด
หางตาขึ้นเช็ดตั้งแต่โคนตาจนถึงหางตาประมาณสิบรอบก็ได้ดวงตาที่สะอาดค่ะ
คือแบบที่พกพาเวลาเธอใช้ตอนกลางวันเวลาเธอกลับบ้านปั๊บใช่ป่ะใช้แบบโฟมเนี่ยฟอกหลังจากที่เธอล้างหน้าเรียบร้อยแล้วไม่ต้องล้างออกด้วยน้ำก็หลับไปเลยพร้อมกับขอบตาที่สะอาดสะอ้านของเธอ
อ่า อืม ตื่นขึ้นมานะฟอกอีกทีหลังล้างหน้าสบายตาทั้งวันขอบตาสะอาดจุดเริ่มต้นของดวงตาสุขภาพดีแน่นอนค่ะ
ถูกต้องขอบตาสะอาดฟิล์มน้ำตาคงตัวยังไงเธอก็สบายตาจ้ะป้าแนะนำนะคะ Ocusoft Lid Scrub Plus
สูตรสีฟ้าเท่านั้นนะคะ